หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 10 สิงหาคม พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนเข้ามารับชมแล้วก็หนูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็หนูขออภัยเรื่องเสียงเมื่อวานเสียงของเมื่อวานด้วยนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 9.93 อยู่ที่ 1618.80 แนวรับจะเป็น 1613.20 แนวต้านจะเป็น 1635.78 ค่ะ อันนี้เซ็ตก็ค่อยๆ rebound กลับแล้วนะคะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50 บวก 3.17 อยู่ที่ 982.23 แนวรับจะเป็น 978.49 แนวต้านจะเป็น 989.95 ค่ะ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ชิป ตัวที่ 1 ทาคูนิ ทาคูนิ ราคา2บาท42 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ทาคูนิเปิดกระโดดขึ้นไปที่2บาท52 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่2บาท58 สตางค์ ลดลงมา sideway สะสมต่ำสุดที่2บาท38 สตางค์ แล้วก็ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่2บาท42 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของทาคูนิก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ทาคูนิปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของทาคูนิก็จะเห็นว่าตรงนี้ ค่อยๆ sideway up แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่2บาท58 สตางค์ค่ะ ทาคูนิเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจคาก๊าซปิโตรเลียม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 513 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท32 สตางค์ แนวต้าน2บาท58 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ ตัวต่อไป TSR TSR ราคา5บาท80 สตางค์บวก 25 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ TSR ทิ้งลงมาลงมาต่ำสุดที่4บาท78 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่5บาท80 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่5บาท85 สตางค์ แล้วก็ลดลงมาปิดที่5บาท80 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ TSR ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway sideway ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ TSR เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องกรองน้ำ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 188 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 65 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 85 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 15 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป PJW PJW ราคา 4 บาท 54 สตางค์บวก 12 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ PJW เลยลงมาก่อนที่ 4 บาท 38 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 4 บาท 50 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 56 สตางค์ แล้วก็เลยลงมาปิดที่ 4 บาท 50 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ PJW ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า 2 แท่งสุดท้ายทำให้ PJW ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ PJW ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ จุดเบรกจะอยู่ที่ 4 บาท 69 สตางค์ค่ะ PJW เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์พลาสติก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 101 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 46 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 62 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 70 สตางค์ค่ะ อาจจะมีเสียงซ่าๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ตกถูกเวลาด้วยนะคะ ตัวต่อไป AGE AGE ราคา 4 บาท 12 สตางค์บวก 12 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ AGE ก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 4 บาท 8 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ 4 บาท 12 สตางค์ค่ะ สังเกตว่าตรงนี้มีวอลลุ่มเข้าเก็บค่ะ ดูราย 1 นาทีของ AGE ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ AGE ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ AGE ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จุดเบรกจะอยู่ที่ 4 บาท 20 สตางค์ค่ะ AGE เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายถ่านหินสะอาด ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 63 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 4 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 19 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 34 สตางค์ค่ะ แต่ว่า AGE มีข่าวว่า คาด Q2 กำไรพุ่ง 70,000% ใน Q2 ราคาถ่านหุ้นตลาดโลก ใน Q2 ราคาถ่านหุ้นตลาดโลกดันตัวสูงขึ้นตามราคาน้ำมันค่ะ ข่าวจากมิติหุ้นค่ะ ตัวต่อไป เซเย่ เอ้ยไม่ใช่ CI ราคา 5 บาท 25 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ CI หล่นลงมา ต่ำสุดที่ กรอบล่างที่ 5 บาท 15 สตางค์ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 5 บาท 50 สตางค์เป็นกรอบบน แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 5 บาท 15 สตางค์แล้วก็ดันขึ้นไปปิดที่ 5 บาท 25 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ CI ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ CI ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ CI ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ จุดเบรกจะอยู่ที่ 5 บาท 5 บาท 50 สตางค์ค่ะ CI เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตรายการ นิ่งและ ผลิตภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวสำหรับสื่อโฆษณา ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 45 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 15 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 35 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 55 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป iTel iTel ราคา 4 บาท 48 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ iTel หล่นลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 36 สตางค์เป็นกรอบล่าง แล้วก็ sideway สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 50 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาติดที่ 4 บาท 48 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ iTel ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า 3 แท่งสุดท้ายทำให้ iTel ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ iTel ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ จุดเบรกจะอยู่ที่ 4 บาท 50 4 บาท 62 สตางค์ค่ะ iTel เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 44 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 40 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 54 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 60 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป SHR หรือว่า Share SHR ราคา 4 บาท 6 สตางค์บวก 8 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ SHR sideway สะสม กรอบล่างจะเป็น 4 บาทถ้วน แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 8 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 4 บาท 6 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของ SHR ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่า 3 แท่งสุดท้ายทำให้ SHR ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ sideway สะสมขึ้นมาเรื่อยๆ จุดเบรกจะอยู่ที่ 4 บาท 18 สตางค์ค่ะ SHR เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจถือหุ้นในบริษัทอื่น ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 40 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 98 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 8 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 18 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป SC ราคา 3 บาท 50 สตางค์บวก 8 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ SC ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 52 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 46 สตางค์ sideway สะสมปิดที่ 3 บาท 50 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ SC ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ SC ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ข้างล่างจะเป็น 3 บาท 10 สตางค์ แล้วก็ ตรงนี้ดันขึ้นมา sideway ยืนระยะตรงนี้ค่ะ จุดเบรกจะอยู่ที่ 3 บาท 54 สตางค์ค่ะ SC เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 45 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 43 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 54 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 64 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป CSET ราคา 2 บาท 66 สตางค์บวก 8 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ CSET sideway สะสม กรอบล่างจะเป็น 2 บาท 56 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ 2 บาท 66 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้ามากกว่า ชุดสุดท้ายทำให้ CSET ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ CSET ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ ข้างล่างจะเป็น 2 บาท 50 สตางค์ ก็ข้างบนจะเป็น 2 บาท 71 สตางค์ค่ะ CZ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผู้ผลิตผลิตอิเล็กทรอนิกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 35 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 70 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 86 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป CWT CWT ราคา 2 บาท 76 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ CWT ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 2 บาท 80 สตางค์เป็นกรอบบน แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 2 บาท 70 สตางค์เป็นกรอบล่าง ไซด์เวย์สะสมปิดที่ 2 บาท 76 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกแท่งสุดท้ายทำให้ CWT ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาตั้งฐานใหม่ที่ 2 บาท 30 สตางค์ นี้ก็พยายามที่จะทะลุ 2 บาท 80 ได้แต่ 2 บาท 80 ไม่ได้ แต่ว่าก็ยังทะลุไม่ได้ค่ะ CWT เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 32 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุ ขออภัยค่ะ แนวรับ 2 บาท 70 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 86 สตางค์ค่ะ แต่ว่า CWT มีข่าวว่า ผลงานร้อนแรง Q2 รับผลดีเปิดประเทศ รับออเดอร์ธุรกิจหลัก และขายโรงไฟฟ้ามูลค่า 117.15 ล้านบาทค่ะ ข่าวจากมิติหุ้นค่ะ ตัวต่อไป CAZ CAZ ราคา 5 บาท 6 สตางค์ บวก 6 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ CAZ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 5 บาท 10 สตางค์เป็นกรอบบน ก็ไซด์เวย์สะสมลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 98 สตางค์เป็นกรอบล่าง แล้วก็ดันขึ้นไปปิดที่ 5 บาท 6 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้ CAZ ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ CAZ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ จุดเบรกจะอยู่ที่ 5 บาท 20 สตางค์ค่ะ CAZ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 32 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 90 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 36 สตางค์ค่ะ แต่ว่า CAZ มีข่าวว่า ชงบอร์ดเคาะ งบวันนี้ส่งซิกครึ่งปีแรกโตเด่น CAZ ตุนแบ็คล็อก 3.49 ล้านบาทค่ะ ข่าวจาก ทันหุ้นค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญก็คือไตเติ้ล ไตเติ้ลราคา2บาท10สตางค์บวก8สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ไตเติ้ลดันขึ้นไปสูงสุดที่2บาท14สตางค์เป็นกรอบบน แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท6สตางค์เป็นกรอบล่าง ไซด์เวย์สะสมปิดที่2บาท10สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก และสุดท้ายทำให้ไตเติ้ล ปิดเขียวค่ะ แล้วก็อยู่เหนือน้ำ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้หล่นลงมาสุดล็อตที่1บาท92สตางค์แล้วก็ ตีกลับขึ้นค่ะ จุดเบรกจะอยู่ที่2บาท18สตางค์ค่ะ ไตเติ้ลเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท3สตางค์ แนวต้าน2บาท14สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท28สตางค์ค่ะ แต่ว่าไตเติ้ลมีข่าวว่าช่วงงานไตรมาส 2 ปี 65 กำไรแตะ 6.96 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 128.93% ข่าวจาก ทันหุ้นค่ะ ต่อไปเป็นหุ้น warrant ติดสแกม 2 ตัว ตัวที่ 1 ก็คือบ้านปู warrant 5 บ้านปู warrant 5 ราคา3บาท82สตางค์บวก6สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ บ้านปู warrant 5 ก็ sideway สะสม กรอบล่างจะเป็น3บาท78สตางค์ แล้วก็กรอบบนจะเป็น3บาท85สตางค์ แล้วก็ หล่นลงมาปิดที่3บาท82สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้บ้านปู warrant 5ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของบ้านปู warrant 5ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ข้างบนจะเป็น3บาท98สตางค์ แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะกลับตัวหรือเปล่า จะกลับตัวไหมนะคะ บ้านปู warrant 5มี value รายได้อยู่ที่ 23 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท72สตางค์ แนวต้าน3บาท88สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท92สตางค์ค่ะ ก็ฝากไปดูหุ้นสามัญเขาด้วยนะคะ ก็คือบ้านปูค่ะ แล้วก็ฝากไปดูบ้านปู warrant 4ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือเสนาวอลเลน1เสนาวอลเลน1ราคา 49 สตางค์บวก 9 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เสนาวอลเลน1ก็ค่อยๆดันขึ้นไปสูงสุดที่ 50 สตางค์แล้วก็เลยลงมาปิดที่ 49 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้เสนาวอลเลน1ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ แล้วหล่นลงมาข้างล่างจะเป็น 35 สตางค์ข้างบนจะเป็น 5 ข้างบนจะเป็น 53 สตางค์ค่ะ เสนาวอลเลน1มี value รายได้อยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 43 สตางค์ แนวต้าน 53 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 60 สตางค์ค่ะ ก็ฝากไปดูหุ้นสามัญเขาด้วยนะคะ ก็คือเสนาค่ะ วันนี้มีหุ้น big lot เข้าก็คือ ไทเกอร์จำนวน 26 ล้านบาท แล้วก็สตาร์คจำนวน 8 ล้านบาท แล้วก็ซูเปอร์จำนวน 3 ล้านบาทค่ะ มีข่าวอะไรอีกไหม ไม่มี หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย